เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโรงเรียนตะวันชัยวิทยาจังหวัดนครราชสีมาได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับใบประกาศนียบัตรในครั้งนี้ อีกทั้งยังเป็นวาระครบรอบ สิบสอง ปี แห่งการสถาปนาโรงเรียนตะวันชัยวิทยาอีกด้วยค่ะ โดยภายในพิธีนะคะได้รับเกียรติจากคุณกิติกิติลาภานนท์เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตร ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุนันท์ปัญญานันโทพร้อมด้วยคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา รองศาสตราจารย์กาญจนาตันสุวรรณรัตน์ค่ะ ได้เป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตกล่าวให้การต้อนรับ นายสุรชัยจิตเพียรค้าผู้จัดการโรงเรียนตะวันชัยวิทยาเป็นผู้แทนกล่าวเชิดชูเกียรติพร้อมกับกล่าวรายงาน รายนามผู้มีคุณูปการรับเกียรติบัตรจากประธานในพิธีด้วยนะคะ จากนั้นอาจารย์สายวรุณสมพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนตะวันชัยวิทยาได้ประกาศรายนามคุณครูบุคลากรดีเด่นและนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม โดยย้อนไปเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนตะวันชัยวิทยาได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธรรมชโย เมตตาตั้งมงคลนามสถานศึกษาว่าโรงเรียนตะวันชัย มอบปรัชญาไว้ว่าโรงเรียนตะวันชัยวิทยาแหล่งความรู้อันบริสุทธิ์ประดุจแสงสว่างที่จะนำไปสู่ชัยชนะอันประเสริฐ ได้เริ่มเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป้าหมายการจัดการศึกษาใน สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั้นได้มุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนทั้งด้านวิชาการและด้านวิชาชีวิต นักเรียนได้รับการฝึกฝนหล่อหลอมให้เป็นต้นแบบมาตรฐานด้านศีลธรรม มีความเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงามตามหลักความดีสากล ห้า ประการหรือ ยู จี ไฟว์ ใน ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ได้แก่ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร ห้องเรียน สำหรับด้านวิชาการ การจัดการศึกษาก็ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่งตลอดมา จากความสำเร็จอย่างดียิ่งนี้ ล้วนเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ความอนุเคราะห์ด้วยดีจากท่านผู้มีคุณูปการ ผู้ใหญ่ใจดี ตลอดจนองค์กรห้างร้านและผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านค่ะ และในวันนี้นะคะบุญ News มีบทสัมภาษณ์ของนักเรียนพร้อมทั้งผู้ปกครองที่ได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนตะวันชัยวิทยาแห่งนี้ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ค่ะก็ตลอดระยะเวลาที่หนูอยู่มาที่นี่ หก ปีนะคะ โรงเรียนตะวันชัยวิทยาได้สอนทั้งด้านของทักษะการใช้ชีวิต ด้านของทักษะของวิชาการนะคะ แล้วก็ การใช้ชีวิตของนักเรียนที่เนี่ยค่ะ อยู่กันแบบ เป็นเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ ไม่ได้อยู่กันเหมือนเป็นคุณครูกับนักเรียนจริง ๆ แต่ว่าสามารถคุณครูก็สามารถคอยให้คำปรึกษาเราได้ คอยแนะแนวเราได้เหมือนกับเป็นพ่อแม่คนที่สองของเราทำให้เรารู้สึกอุ่นใจที่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนเพื่อนๆก็คอยช่วยเหลือแล้วก็ชี้แนะสิ่งต่างๆ ที่เรายังขาดตกบกพร่องค่ะ จนทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองจนมาถึงจุดๆนี้ได้ หนูก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนตะวันชัยวิทยาที่ทำให้พวกเราได้มาพบกัน แล้วก็ แล้วก็ขอเชิญชวนนักเรียนทุกๆคน หรือว่าผู้ปกครองที่กำลังสนใจนะคะ ขอให้ ลองเปิดใจเข้ามาศึกษาในที่โรงเรียนตะวันชัยวิทยานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โรงเรียนธรรมชัยดีมากๆ แล้วเหมือนเราเราได้ลูกคนใหม่เลยก็ชวนหลานชายมาว่าลองมาเรียนที่โรงเรียนธรรมชัยดูนะลูกนะ ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยได้เลยค่ะ แต่ว่าอยู่มาเขาก็โอเค อยู่มาจนได้สามปี ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ ก็มีนิสัยที่ดีขึ้น แม้จะใจร้อนแต่ว่าก็เย็นลง เวลาพูดอะไรก็รับฟัง อยากจะชักชวนทุกๆคนมาเรียนที่นี่เลยได้เลยนะคะ แล้วลูกท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราทำได้นะบางทีบางอย่างผู้ปกครองทำไม่ได้เลย แต่ว่าคุณครูที่โรงเรียนธรรมชัยทำได้นะคะ ทำให้นิสัยของลูกเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี